สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดทุกท่านครับ หลังจากเกิดกระแสเรื่องบ้านนะครับอ่าแล้วก็เรื่องที่ดินครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ช่างน้อยนะครับ คนที่ดูแลบ้านให้บอสบิ๊กล่าสุดนะครับ ช่างน้อยนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซีนะครับ บอกว่าบ้านหลังนี้ยังสวยงามเสมอ แฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับ บ้านหลังนี้ยังสวยงามเสมอนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่นะครับ ล่าสุดนะครับ เราก็ลงคลิปแบบซี่ครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
บายคันเจ้าเลือดข่อยนี่สิกราบลง
อืม
คันเจ้าเลือดเจ้างามคันเจ้าเลือดเจ้าดีผู้หูผู้งาม
ร้องคือเหรอ
งามผู้เดียวให้ดีแต่ผู้เดียว
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับเราก็เอาอ่าคลิปเป็นไวรัลนะครับของบอสบิ๊กอ่าในส่วนของบทสวดนี่ครับพี่น้องนะครับ มาลงทำคลิปนะครับพี่น้องนะครับทำให้ FC โตเกียวมิวสิค FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยถึกใจสุดๆเลยพี่น้องนะครับอ่าหลายคนหลายท่านก็เข้าไปชื่นชมช่างน้อยนะครับที่อ่ารักบอสบิ๊กแล้วก็ดูแลบ้านให้บอสบิ๊กที่ยโสเป็นอย่างดีนะครับ หลายคนนะครับก็บอกแบบซี่นะครับบอกว่าสนับสนุนทุกคลิปเริ่มติดตามแล้วค่ะ ถ่ายโตเกียวบ่อยๆนะคะนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าช่างน้อยน่ารักค่ะนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดช่างน้อยนะครับ คนนี้ก็บอกว่ากดรูปหัวใจให้นะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็บอกว่าสุดยอดลูกช่างน้อย ดูแลกันไปอย่าทิ้งบอสบิ๊กเด้อลูกนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่าให้ช่างน้อยเนี่ยอย่าทิ้งบอสบิ๊กดูแลบอสบิ๊กเนี่ยเด้อประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ท่านหนึ่งก็บอกว่า จริงจ้าบ้านบอสบิ๊กสมบัติของบอสจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าแม่นเนาะพวก FC ปสดชอบดราม่าคอยว่าขายทิ้งเอาเงินไปสร้างคฤหาสน์หลังใหม่ดีกว่าอยู่ขอนแก่นสันพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ค่ะ ช่างน้อยไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ บ้านหลังนี้ก็สวยงาม ตั้งสง่าผ่าเผยอยู่ตลอดเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ช่างน้อยเนี่ยก็ดูแลบ้านให้บอสบิ๊กที่ยโสตลอดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รู้ทุกอย่างทุกซอกทุกมุมนะครับ ของบ้านหลังนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปด้วยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใครเป็นคนสร้างนะครับ ใครเป็นคนทำนะครับพี่น้องนะครับ ช่างน้อยนี่เพิ่นรู้ทุกอย่างครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กไปนะครับ แล้วก็ให้ อ่าของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็กินหมูกระทะกันกับช่างน้อยพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นไปถ่ายรูปนำแล้วก็อ่าได้กอดกับช่างน้อยนะครับ ผู้ที่ดูแลนะครับ แล้วก็ก่อนไปนะครับ แล้วก็โทรหาช่างน้อยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ช่างน้อยนี่เป็นคนที่ดูแลบ้านหลังนี้ให้บอสบิ๊กอยู่ตลอดครับพี่น้องนะครับ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเนี่ยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ